เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวย วิวทุ่งครับรอบๆก็เป็นทุ่งนาลมพัดโชยเย็นสบาย โปร่งโล่งครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนพื้นที่2ไร่กับอีก94ตารางวานะครับ มีบ้าน1หลัง3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องครัวด้วยนะครับมี2ห้องครัวด้วย มีเพื่อนบ้านครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่เปลี่ยวครับมีเพื่อนบ้านมองเห็นกัน เข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียว ใกล้โรงเรียนใกล้อบต.แค่500เมตรเท่านั้นเอง ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญนะครับ ใกล้ซีเว่น CJ สถานีตำรวจ ใกล้โรงพยาบาล2กิโลด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ราคาเพียง 2,500,000 บาทนั่นเองบ้าน2ชั้น สไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนตจวครับเงียบสงบเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ พื้นที่2ไร่กว่า เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ